เฮ้ย เอาละครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ทะเลครับอ่า คลื่นถือว่าโอเคแล้ว เริ่มมันเริ่มเงียบลงแล้วผมรอมาหลายวันมาก เสี้ยนตี ปัญหาคือวันนี้ผมลืมเอาตะตะข่ายเอ่อสายระยุทธมาครับ ที่ใส่ปลา แต่ถ้าได้ปลาก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อน อาจจะต้องใส่เป๋านะ วันนี้ก็มาอยู่ที่หาดเอ่อ ถัดจากหาดบ่ออิฐนิดนึงครับด้านหลังยังเป็นหาดบ่ออิฐ แต่ก็อยู่ที่หาดบ่ออิฐแหละ วันนี้จะใช้เป็นปลายางครับ เห็นไหม เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อน รุ่นอะไรแล้วผมลืม เอ่อ <laughs> ลืมอ่านหน้าซอง นี้ก็มาตกเก้าโมงเช้าไม่รู้ได้หรือเปล่าครับ <laughs> แต่แดดไม่ค่อยออกวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ยังร้อนอยู่แหละ โอเคไปไปกันเลยเฮ้ย วางเป๋าก่อนดีกว่าหนัก โอเค ส่วนนี้ก็ พกเอาไว้เผื่อได้ Let's go เดี๋ยวนะมันไม่เห็น อ่า นี่ครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าผมตีนะครับเพราะว่าผมพักมือถือไว้เพราะว่ามันร้อนอากาศร้อนมาก นี่ครับ ไอ้เก๋า ไซส์โอเคครับ โอ้โห มาแป๊บเดียวเอง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะได้แล้วแต่ไม่มีที่ใส่บ้าจริง ใช้เป็นเหยื่อ นอนยางครับโอ้ยเลือดอาบเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็ว่าอะไรมันกิน โอเคครับเดี๋ยวไปหาที่ใส่ก่อน ท่านถ่ายไม่ติดครับเมื่อกี้ที่ว่าได้ปลาโอ้ยอากาศร้อนมากนี่ขนาดไม่มีแดดนะ สุดยอด ถ่ายไม่ติดอะตอนที่ได้ปลาเซ็งมากโอ้ยต้องเอาผ้าคลุมไว้อากาศมันร้อนครับนี่ได้ตัวเดียวเองแต่ก็ได้อยู่หนึ่งมื้อ ไม่ได้พาอะไรมาใส่ด้วย ก็จะยืนตกเมื่อกี้ติดสองรอบอะเหยื่อขาดไปสองรอบสองตัว ขาดปั๊บเสียดายปุ๊บมันติดโขดหินนะครับคือมันก็ยังไม่ได้ เงียบสงบมากนัก มันยังติดโขดหินอยู่ นะครับ โอเคแหละ ได้อยู่ หนึ่งแต้มโอเคกลับบ้านครับ อากาศร้อนครับขอขอกลับไปอาบน้ำก่อน วันนี้ก็เหมือนเดิมครับใช้เป็นคันเอ่อ Bison Spider นะครับแล้วก็คันเอ้ยรอก Bison Spider แล้วก็คัน Shadow for the Wind นะครับเป็นคันแถมมานะครับมันไม่ได้เป็นคันแบบ ราคาแพงมากนักครับ แต่มันยังใช้ได้อยู่ครับ กูจับ ไปกลับบ้านกันโอ้ร้อนมากวันนี้คลิปสั้นหน่อยนะครับต้องขอโทษนะครับ เออ เสียเหยื่อสองตัวแล้วตอนนี้เหลือน้อยมากเหยื่อ ขี้เกียจทำแล้ว <laughs> ไปครับไปจ้าขอบคุณที่รับชมนะครับ อาจจะไม่ได้ ติดคลิปที่ว่า